ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จะเอาพวกใบมีดนะครับ พวกลายยุค ยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับ เอ่อแล้วก็มาเอ้ยไม่ใช่ครับ มันจะเริ่มเป็น ยุค ยุคต้นเกือบมาค่อนยุคกลางนะครับ แล้วก็มาทางเอ่อ ยุคปลายนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยนะครับ เริ่มเริ่มเป็นเอกลักษณ์นะครับ อันนี้เล่มแรกนะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับลายจักรนารายณ์นะครับ ก็จะเป็นยุคแรกๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ มีลาย ใบโพนะครับ โพเต็มใบ นี่นะครับ นี่ครับ โพเต็มใบเนี่ยครับ มีร่องเลือดอย่างเงี้ยผมจะชอบเก็บมีร่องเลือดอย่างเงี้ย นะครับ แยกให้ดูนะครับ มันก็จะมีโพหลายแบบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็น ใบโพ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นใบโพยุคต้นๆนะครับ ใบโพครึ่งครึ่งใบนะใบโพเสียมาครึ่งใบ ก็จะมี สี่จุดนะครับ นี่นะครับ ใบโพเสมาสี่จุด นี่นะครับ สวยนะครับ เพราะว่ามีร่องเลือด ผมจะชอบเก็บอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่ <laughs> บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มันจะมีเอ่อเล่มนี้นะครับ เล่มนี้ก็เป็น ใบโพเสมาครึ่งซีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้แค่มีแค่ เอ่อสามจุดนะครับ เห็นไหมครับหนึ่งสองสาม เนี่ยนะครับ อันนี้ก็มาให้ดูแยกกันนะครับ ว่าการพัฒนา พัฒนาการของเอ่อมีดสายหลวงพ่อเดิมนะครับ ช่างแต่ละ ช่วงๆนะครับ ตอนแรกมันก็จะมีช่างทำปะปายนะครับ ตอนหลังก็ มีช่างประจำวัดนะครับ ก็มีช่างฉิม ช่างสอน ช่างไข่นะครับ พ่อของช่างสอนเนี่ยก็ช่างโฉมก็ก็ทำสวยนะครับ พวกลาย ลายพวกเอ่อ พญานาคอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเล่มนี้นะครับ อันนี้ก็จะ อันนี้ก็เป็นงานช่างที่แบบ เขาเรียกว่ามันไม่ค่อยสวยนะ ผมเรียกว่านาคปากเป็ดนะครับ <laughs> สังเกตดูมันจะมี ปากมันจะเหมือนเป็ดนะครับเนี่ยนะครับ เล่มนี้นี่พิเศษนะครับ ตรงนี้มันจะมีผสมทองแดงนะครับ ก็คือมันจะมีโลหะ ทองแดงนะครับ อาจจะเป็นของจากในโบสถ์พระประธานหรือว่าเศษการหล่อพระ อะไรพวกนี้นะครับ เขาจะเอามา หลอมตีรวมกับใบมีดนะครับนี่นะครับ เป็นเหล็กตีนะครับ แล้วก็มีรอยเอาหินขัดนะครับ หินขัดใบให้เรียบแล้วก็ตอกลายนะครับ นี่นะครับ อันนี้ให้ดูลักษณะใบนะครับ ทีนี้ เล่มนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้จะมียันชาตรีด้วยนะครับ ยันชาตรีตีนิสิงเหอะไรเงี้ยนะครับ นาคจะไม่ค่อยสวยนะครับ เป็นผมเรียกว่านาคปากเป็ดนะครับ มันก็เป็นยุค ต้นๆนะครับ ที่แบบยุคเอ้ยยุคกลางๆนะครับ ยุคต้นนี่ยังเป็น พวกลายจักรนารายณ์นะครับ ใบโพเสมาครึ่งซีกอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ จะมีอันนี้ก็เป็นลายใบโพอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ พวกมีดทรงนี้จะเป็น มีดไซส์ขนาดใบห้านิ้วนะครับ แล้วก็พวกด้ามเนี่ยจะเป็นห้านิ้วนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราจะมาดูลายพญานาคที่สวยๆนะครับ นี่นะครับ การตีอย่างนี้จะเป็นของช่างสอนนะครับ ถ้าสวยๆจำไว้เลยนะครับ พญานาคถ้าสวยๆเนี่ยจะเป็น ช่างสอนนะครับ แต่ถ้าไม่ค่อยสวยเนี่ยก็จะเป็นของช่างฉิมช่างไข่หรือว่าช่างคนอื่นนะครับ <laughs> นะครับ ความแตกต่างนะครับ คือช่างฉิมกับช่างไข่ในตีลายพญานาคไม่สวยเลยนะครับ อันนี้ให้จำไว้นะครับ เชิงศิลป์นะครับ ช่างสอนนี่จะสวยนะครับ เกล็ดนาคนี่จะเรียงตัวสวย อันนี้จะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่า ช่างฉิมกับช่างไข่เนี่ยจะทำพวกเอ่อ พวก พวกมีดที่เป็นเอ่อ แบบนี้สวยนะใบโพ อย่างเงี้ยนะครับ สวยมีร่องเลือดอะไรเงี้ยจะทำสวยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ช่างฉิมกับช่างไข่ก็จะทำสวยนะครับ ลายใบโพเนี่ย ช่างฉิมนี่ก็ไปเรียนกับพ่อช่างช่างสอนนะช่างโฉมนะครับ จริงๆช่างเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับ ผม คือผมเคยเรียบเรียงรายชื่อนะมีประมาณสามสิบกว่าท่านนะครับ อันนี้จากผมไปตามเก็บมานะครับ ช่างที่ทำมีดสมัยนั้นนะครับ รุ่นสมัยอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งนะครับ หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับ สมัยนั้นก็มีช่างตีมีดลายมีดอย่างนี้อย่างนี้แล้วนะครับ ผมไปไล่เก็บมานะครับ ก็เยอะนะครับ เยอะกว่าที่คิดนะ ผมตกใจเหมือนกัน นี่ก็เป็นลายใบโพยุคต้นนะครับ แบบนี้จะเป็นของช่างสอนนะครับ สวยๆเนี่ย ผิวๆนะครับ เนี่ย พวก พวกลายพญานาคก็จะผิวนะครับ เห็นไหมครับ สวยแม้กระทั่งอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ลายยุคต้นนะครับ จากนารายณ์เนี่ยก็ผิวสวยนะครับ เนี่ยจะเป็นเชิงศิลป์ช่างสอนนะครับ ช่างฉิมช่างไข่ก็พญานาคจะไม่สวยนะ ให้จำไว้นะครับ แต่ว่าทำลายใบโพอย่างเงี้ย แล้วก็มีร่องเลือดอย่างเงี้ยสวยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเล่มนี้นะครับ นี่เล่มนี้ก็จะเป็น <laughs> ก้ำกึ่งนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อรุ่งนะครับ ลาย ลายแบบ เขาเรียกว่ามันเป็นลาย ลายดาวกระจายนะครับ แล้วก็มีตาพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับ ฝังเป็นตะกรุดนะครับ บางเล่มนี่ บางเล่มนี่มีตะกรุดฝังอยู่ที่ใบมีดนี่สี่ห้าอันเลยนะครับ <laughs> แต่บางเล่มก็จะฝังไว้ตรงสันนะครับ ฝังสังอย่างเงี้ยนะครับ มีดหลวงพ่อรุ่ง อันนี้เป็นไซส์ขนาดห้านิ้วหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ จะใหญ่ก็ไม่ใหญ่ จะเล็กก็ไม่เล็ก บางท่านก็จะเรียกมีดกระเทยนะครับ คนรุ่น <laughs> รุ่นปู่รุ่นตาเรานะครับ ที่พกมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะพกกันใหญ่ๆนะครับ เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ ผมลืมบอกเลย อันนี้ก็จะเป็นร่องเลือดสลับนะครับ สามร่องเลือดสลับแบบ ก่อน ก่อนที่มันจะมาเป็นแบบรูปแบบของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็มี เอ่อ เสมาน้องสิงห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบมานะครับ ลืมหยิบมา นี่ก็จะเป็นยุคแรกๆนะครับ เป็นร่องเลือดสลับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาต ผมใส่ผมจะลืมหยิบมานะครับ ลืมหยิบมานะครับ ขออภัย ก็จะมีนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นยุค เอ่อ ล่องเรือสลับนะครับ เนี่ยแต่ละยุคแต่ละยุคนะครับ ก็มาให้ชมกัน แต่นี้เป็น มีดรุ่นหลังๆแล้วนะครับ ไม่ เพราะใบเหล็กมันจะเนียนๆนะครับ อันนี้ เห็นไหมครับ ใบเหล็กเรียบแบบอุตสาหกรรมก็อาจจะเป็นยุคแบบปลายๆแล้วนะ เป็นแบบหลวงพ่อกันนะครับ แต่หลวงพ่อกันก็จะใบขาวไปเลย แต่นี่มีสนิมนะครับ อาจจะเป็น หลวงพ่อกันกับหลวงพ่อเดิมร่วมกันปลุกเสกนะครับ คือหลวงพ่อกันท่านจะไม่ทำทับรอยอาจารย์ท่านนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมีดจะ คนที่เช่าบูชาจะงงๆนะครับ นี่ครับ ใบเหล็กจะเรียบๆนะครับ รอยขัดก็ยัง แบบ ใบมันเรียบเนียนนะครับ นี่นะครับนี่เห็นสนิมไหมครับเนี่ย สนิมสีแสดส้ม สีเหลือง สีอะไรอย่างเงี้ย บางทีมัน เอ่อ เขาผสมนะครับ ทองคำ เอ่อ เงิน หรือว่าทองแดงเข้าไปนะครับ ใบมันจะเลยมีสีออกลุ่งๆ ประกายประกายอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ เออ ตรงนี้เห็นชัดเลยนะครับ เป็นสีเขียวปีกแมงทับเลยนะครับเนี่ย ดูดีๆนะครับเนี่ย คือพวกนี้มันจะ เขาเรียกว่ามันอาจจะผสมพวกพวกแร่เหล็กไหล พวกเอ่อ พวกอะไรนะ เหล็กน้ำพีอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยเขาจะผสมกันนะครับ เป็นออกสีปีกแมงทับ แต่อย่างนี้เหล็กอย่างเงี้ย ดู ดูแบบ เนียนนะครับ รอยขัดก็ไม่ลึกแบบไม่ได้ใช้หินขัดแบบ แบบโบราณนะครับ แบบนี้ก็จะเป็น ยุค ยุคปลายๆแล้วนะครับ อาจจะเป็นหลวงพ่อ ลูก เอ้ย หลวงพ่อกันนะครับ พ่อกันกับหลวงพ่อเดิมนะครับ หรือว่าลงมากว่านั้นเลยนะ อาจจะเป็นรุ่น รุ่นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกันไปอีกทีนะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ต้อง ต้องดูดีๆครับ แยกแยะ อย่างเงี้ยนะครับ แต่ผม ถ้าเดานะ ถ้าดูจากทางกายภาพนะครับ คือ ดูจากพวก เนี่ยนะครับ การผสมแร่อะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นยุค ปลายๆนะครับ ของหลวงพ่อเดิมท่านแล้ว อาจจะเป็นหลวงพ่อกัน หลวงพ่ออะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าหลังหลวงพ่อกันมาแล้วเนี่ย เอ่อ จะเป็นเหล็กแบบอุตสาหกรรมหมดแล้วนะครับ ไม่ได้ตีกันนะครับ ไม่ได้ตีแบบตีใบกันแบบ เนี่ย อย่างเงี้ยตีกันนะครับ ตีเหล็กขึ้นมาแล้วมาแบบ แต่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาหินขัดเห็นไหมครับ มันจะมีขุมสนิม เนี่ยนะครับ งานแบบตีรีดใบเหล็กมาแล้วก็ ตอกลายเลยนะครับ นี่ไงครับแบบนี้ แบบนี้ก็จะเป็นแบบเหล็กแบบโบราณนะครับ ตีรีดนะครับ มันจะไม่มีความเรียบเนียนแบบเหล็กแบบอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็มันก็จะมีรอยเอาหินขัดนะครับ <laughs> ใบนี้นะครับ หินขัด ขัดมันก็จะเป็นรอยริ้วๆแบบเป็นร่องลึกนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นเป็นริ้วๆชัดเลยนะครับ รอยเขาใช้หินขัดใบเหล็กทีนะครับ คือตีรีดออกมาแล้วมันอาจจะมีผิวขรุขระไม่เรียบเนียนนะครับ เขาก็เลยตีรีดออกมานะครับ เนี่ยนะครับ เห็นเป็นรอยริ้วๆลึกๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นยุคแบบ ต้นๆนะครับเนี่ยนะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ จะได้มีความเข้าใจ ในงาน มีดหมอมากขึ้นนะครับ ที่เป็นสายหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อลุ่งก็จะมีอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ หลวงพ่อลุ่งท่านก็ สร้างไว้ก็มีเอกลักษณ์ของท่านนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะเอาหลวงพ่อลุ่งมา ทำให้ดูนะครับ หลวงพ่อเงินวัดพระปะ แล้วก็มี เกจิคณาจารย์ฝั่ง พิจิตร พิษโลก แล้วก็อะไรนะ ชัยนาทนะครับ ก็จะมีคนที่ทำมีดเหมือนหลวงพ่อเดิมมาดูไม่ออกเลยนะครับ แม้กระทั่งแหน แหนแบบแหนมาตรฐานแบบช่างพยุหะ ทำเหมือนหลวงพ่อเดิมเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ของหลวงพ่อเดิมก็มีนะครับ <laughs> ต้องดูดีๆนะครับ ต้องดูประวัติที่มาที่ไปดีๆนะครับ นะครับผม อันนี้ก็เป็นใบเหล็กเนาะ อันนี้ก็มาให้ทุกท่านได้ชมกัน นี่นะครับ ลองเลื่อนสลับเป็นลายผีเสื้อนะครับ เสมาน่องสิง หรือลายก้นหอยจับ บางคนก็จะเรียก ลายกระดูกนะครับ แต่จริงๆมันเป็นลาย ที่มาจาก พวกน่องสิงนะครับ เคย เดี๋ยวสักครู่นะครับ น่องสิงก็เป็น มันจะเป็นสัตว์ที่เขาวาดกันนะครับ นี่นะครับ ใครๆเคยเคยเรียนลายไทยมานะ นี่นะครับ ลายน้องสิงก็คือจะเป็นลายอย่างเงี้ยนะครับ จับไปกับ อืม นี่นะครับ ที่เขาเรียกน่องสิงก็เพราะว่ามันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย โหเบี้ยวนะครับ มันถ้าวาดลายไทยนี่พวกหมึกปากกานี่ต้อง ต้องแบบเล็กๆนะครับ พู่กันเล็กๆ เส้นปากกาเล็กๆ มันถึงจะวาดพิ้วนะครับ <laughs> อันนี้เส้นปากกามันใหญ่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็หลวงพ่อเดิมนี่ก็จะมีงานช่างแหนจีนนะครับ ยุคต้นเนี่ย บางทีบางทีมันเป็นมีดจากทางภาคเหนือนะครับ เขาสั่งทำมาแล้วก็เอามาให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะ ผมเห็นแล้ว <laughs> แต่ว่าสวยอะพวกนี้เนี่ยมันเป็นของประจำตระกูลเขาเลยนะครับ มันไม่มีสิทธิ์เอื้อมถึงนะครับ ผมนี่เอื้อมไม่ถึงหรอก <laughs> เพราะว่าลูกหลานเขาก็ห่วงนะครับ <laughs> ต้องไปหาพวกรุ่นลูกรุ่นหลานที่เขาแบบไม่ค่อยได้สนใจนะครับ นี่นะครับ พวกลายน่องสิงก็ประมาณนี้นะครับ ดูคร่าวๆ นี่นะครับ เนี่ยมันเกิดจากน่องสิงตรงนี้แหละครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ลายน่องสิงที่เขาเรียกกัน นี่นะครับ น่องสิง เห็นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตไปส่งของกันนะครับ พอดีมีพี่ท่านหนึ่งเขาเอ่อมาขอเช่าวัตถุมงคลผมพอดีนะครับ เดี๋ยวต้องไปส่งให้เขาก่อนนะครับเล่มนี้นะครับ <laughs> ครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็หวังว่าจะเพิ่มความรู้เพิ่มเอ่อ mindset ของตัวเองนะครับ เอ่อ เกี่ยวกับพวกศิลปะมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ ถ้าใครแบบอยากสะสมหรืออยากมีความรู้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ผมเอ่อมาถ่ายทอดแบ่งปันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็เอ่อบางท่านมาเช่าวัตถุมงคลผมนะครับ อันนี้ผมก็แบ่งนะครับ เผยแพร่นะครับ บางทีก็มีชาวต่างชาติมาขอเช่าซื้อผมก็แบ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นการเผยแผ่บารมีหลวงหลวงพ่อไปนะครับ ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไม <coughs> ที่สิงคโปร์มันเยอะนะ แม้กระทั่งผมเนี่ย <laughs> บางคลิปบางอะไรที่ผมโพสเนี่ย บางทีชาวต่างชาติเขาก็สนใจเหมือนกันนะครับ ชาวต่างชาติเขาก็เล่นของหนักพอๆกับคนไทยเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่า เขาไม่เล่นนะครับ <laughs> ธุรกิจแข่งขันอะไรกันเนี่ยแบบโหแรงครับเขาก็เลยต้องหาของเนี่ยไปป้องกันนะครับทำเป็นสิริมงคลไล่ของไม่ดีนะครับ แล้วก็เอามาคุ้มครองตัวเองเพราะมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยเอาเข้าบ้านนี่มันจะคุ้มได้ทั้งบ้านนะครับ คุ้มบ้านคุ้มเรือน คุ้มเจ้าของนะครับ พวกชาวต่างชาติเขาถึง เก็บเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพวกชาวต่างชาติเนี่ย ยิ่งธุรกิจใหญ่ๆ มีสาขาเยอะคู่แข่งเยอะทำของใส่กันนะครับ เรื่องจริงนะครับอันนี้กับ เอ่ออะไรอะ แบบคนที่ทำงานสายเทาๆหน่อยนะครับ แบบสายมาเฟียที่ไปแบบอยู่ต่างชาตินะ เป็นแบบเชื้อสายจีนอยู่ที่ ออสเตรเลียหรือว่าอยู่แถวอเมริกายุโรปอะเขาก็จะใช้ของพวกนี้เหมือนกันครับ เพราะว่าพวกตำรวจฝรั่งมันตามไม่ทันนะครับ ถ้าเล่นไสยศาสตร์เนี่ย <laughs> ครับก็ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนไม่ติดโควิดร่ำรวยแข็งแรงทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขเจริญทางโลกและทางธรรมนะครับศัตรูหมู่มาร ที่จะเข้ามากล้ำกลายนะครับ พวก คนไม่ดีคนอัปรีจันไรก็ขอให้มันสะท้อนออกไปนะครับ เหมือนมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยครับ เป็น ของกันของแก้ของสะท้อนออกผลักออกไปนะครับ ขอให้เจอแต่เรื่องสิริมงคลนะครับ รุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านนะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ